พี่น้องเบิง
เกสตรีท
พี่น้องเบิงตึกลามันซองเพิ่น
อืม
พี่น้องเบิง มันโค้งสวยนะพี่น้อง
อืม
พี่น้องเบิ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 ง
เป็นรูปวงกลมมัน
เออ มันเป็นอ๋อมันเป็นรูปบาสอะเนาะมันเป็นรูปกลมๆอะเนาะ
นั่นแหละเนี่ยดูสิ
เป็นรูปกระทะพี่น้อง
นี่จะพามาดูไงพี่จะให้มาดูที่มัน
นี่พี่น้องให้เบิงพี่น้องสังเกตเบิงเด้อ
เอาเลยมา
รูปมันจะเป็นกลมๆตึกนี่ นี่
งาม
พี่น้องสังเกตเบิงเนี่ยรูปจะเป็นกลมๆตึกนะ ตึกนะ โอ้มันเป็นตึกกลมๆนะพี่เนาะ
อืม รูปวงกลมไงรูปไปรูปไป
พี่น้องเบิ้ง
เป็นวงกลมรอบ
เบา
โอ้นั่นน่ะพี่ไม้นะเขาเดินมา
ไหน
นั่นน่ะ เขาแต่งตัวแบบโบราณนะเขาเดินมาพี่
อืม
สวยจังเลยชอบน่ะ เนาะ
เข้ากับเมืองเขาไง
เข้ากับเมืองแบบเมือง
นี่แหละจะพามาเห็นตึกกันนี่แหละที่ว่าอยากให้พามาดูสองอย่างนี่แหละ
พี่น้องเบิ้ง ทั้งพี่ก็เป็นกลมๆมาทั้งพี่
Circus Circus
เบิ้ง พี่น้องเบิ้งสวยสวยสวย มันเป็น สวยมากเลย ให้เบิ้งเขา คุณ ให้เบิ้งเขาแต่งตัวแบบโบราณพี่น้องเบิ้ง พี่น้องเห็นปะ มองได้ส่วนมากจะเป็นเขาแต่งตัวแบบนี้ทั้งนั้นเลย สวยจังเลย Beautiful. Yeah, welcome.
So beautiful.
I like to see that. <laughs> Thank you.
Lovely place.
แต่งตัวเสื้อพี่น้องก็ให้เบิ้งก่อน นี่ก็ยาน้ำคน พี่น้องเห็นบอกก็แต่งตัวแบบสไตล์โบราณนะ โอ้ยงามมากเลย พี่น้องได้เบิ้งน้ำกันเขาแต่งตัวยางเที่ยวแบบเมืองโบราณนะพี่น้องเมืองที่เป็นเมืองที่โบราณเลยนะกันเป็นบ้านเฮาก็จะเป็นบ้าน สมัยอยุธยาเนาะก็แต่งชุดไทยยางอะเนาะกำลังแต่งชุดไทยเนาะอันนี้บางค่ะก็แต่งแบบสมัยโบราณบ้านเขาอะนะพี่น้อง
มาเบิ่งพี่กายอยู่บ่
จ้า
กายอยู่บ่
โอ้
กายอยู่บ่
no
กายอยู่บ่
บ่
อย่างนั้นเบิ่งกล้าอยู่บ่นี่อยู่ไหมดูนี่
โอ
พี่ไม้พี่จะกล้าอยู่ไหมนี่
้ ใครจะกล้าอยู่เนาะเงี้ย
เบิ่งเกลือนหน้าต่างนะเบิ่งกันละจะกี่สายตา พี่ไม้กล้าอยู่ไหม
ดู
เป็นตุ๊กตา
เขาก็ล้างมากี่ปีแล้วพี่เนาะ
ขนาดบ้านตัวเองยังไม่กล้าอยู่เลยหมาหอนน่ะ
ดูดิเนาะมีกี่ชั้นครับมัน
สวยมาก
นี่แหละที่ไปอยากไปเบิ่ง circle เนี่ยตั้งตึกไอ้ที่มันตรงรูปวงกลมเนี่ย มันเคยมีเนาะ มันเคยมีตึกสามรูปวงกลมเลย
จ้ะ อุ้ยต้นไม้ทำไมเก่าโบราณจังต้นไม้เก่ามาก ต้นไม้ใหญ่ใหญ่
อืม
เนาะ
อืม
ตั้งแต่หลายร้อยปีนะพี่เนาะ เขามานั่งใต้ต้นไม้กัน พี่น้องเอ๋ย ไปเลี้ยวไปในเอ้ย
นี่ที่เดียวนี่แหละ
จ้า
แต่แค่ว่าเบิ่งตึกไอ้เนี่ยตึกที่มันรูปวงกลม
เลี้ยวตามมัน สองคนที่แต่งตัวสวยๆนั่นนะ งามหลายถ้าพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน เขาก็เพิ่งเห็นเมื่อแรกพี่น้องก็ได้เห็นพร้อมกัน นี่แหละพี่น้องเมืองอังกฤษจะมีหลายๆหม่องหลายๆเมืองที่มันสวยงามเนาะ แต่ละเมืองก็สวยงาม แตกต่างกันนะพี่ตีเนาะ เมืองอังกฤษมีแต่ที่สวยๆงามๆแต่ละเมืองแต่ละเมืองอะเนาะ
Try different building เห็นไหมหน้าต่างมันคล้ายๆกับสกอตแลนด์เห็นไหมหน้าต่างมันจะสูงอะ
จ้ะ เออ
ทรงคล้ายๆสกอตแลนด์แต่สกอตแลนด์มัน
จ้ะ
ตึกหินมันจะคนละแบบเป็นว่าหินมันจะคนละแบบกัน
อุ้ยดูเขาเดินสวยจังเลย กระโปรงเขาลากดิน ต้องใส่ชุดเขาเช่านะพี่เนาะ
อืม ต้องมีร้านข้าวแถวนี้แหละ
อู้ทางนั้นเขาก็แต่งเหมือนกันนู่นน่ะ
นะ
นั่นไง อ๋อ ไปทางพุ่นบ่เอ่ยบ่มาทางพี่บ่
ไหน
ไปนั่นก็เลี้ยวไปนั่นบ่
โอเค
ไป มองทางรถยาวนั่นน่ะเมนรถน่ะ
เคยเห็นตึกไงสมัยนี้เป็นแต่บ้านเฮาธรรมดาเนาะ
อืม
ทำไมตึกสวยมาสไตล์คนละแบบแต่ กัน
จ้ะ
สไตล์คนละแบบตึก
เออ
เพราะว่าตึกอันนี้มันคือจังแบบว่าเป็นสำนักงานใหญ่อะเนาะเขามาสร้างแบบบ่ได้เป็นทาวน์เฮาส์นะว่า
อืม ใช่ใช่ใช่เขาวางแผนเมือง
อืม
ที่ว่าวางเป็นแบบเนี้ย
อืม
วางเมืองในกระทะเมืองกระทะเนาะ
อืม อืม
นี่แหละสมัยโรมันที่เขามาสร้างเนาะ
อืม
ที่
เบิ่งหน้าต่างอะสูงอยู่เป็นหยัง
สมัยโรมัน อืม สวยเนาะ
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยงามแห้ง
แต่แถวนี้เปิดร้านอาหารบ่ได้ดอกเนาะแต่เนาะว่าบ่
ไปพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่อันทั้งเทิงนะพี่น้องเห็นอันจวนแหลมๆนะพี่น้องเห็นบ่มองปล่อยอันควันเพราะว่าย่ำหน้าหนาวเขาก็สิจุดอันสุมไฟนะเขาสิเอาไฟฟืนนะ ผ่องระบายอากาศระบายควันออก เพราะว่าเมืองนี้มันหนาวเนาะพี่น้องเนาะเขาก็เลยต้องเฮ็ดจังซี่ไว้ นะ พอทุกเฮียน ก็สิมีแบบนี้ ปองควัน งามหลายอู้ยทางนี้สวยมาก
ไป
ทางนี้ ลงไปบ้านเราทางนี้ พี่น้องพี่น้องเบิง พี่น้องเบิง งามแฮง เมืองในแอ่งกระทะ
ตะเวนกำลังสิเฮีย
ตะเวนกำลังสีเฮีย ทำไมสวยจัง พี่น้องเบิงงามแห้ง พี่น้องมาเบิงน้ำกันเนาะ ว่างามขนาดใด ทั้งพูนมองจอดรถไปทั้งพูน พี่น้องเสียหายเบิงว่า บ้านเมืองก็เป็นอย่างไรพี่น้องบ่ งามแห้ง
งามหลายแท้
งามนะพี่เนาะ พ่อใหญ่ยางสะพายกระเป๋าเมียเมื่อมือมานี่ เพราะว่า ไปตั้งปีละเอ้ยไปตั้งปีละตรงไปเนี่ยเขาไปเลี้ยวมัน เขาไปเลี้ยวมองทางมองมานัง เพราะว่าตอนเราขึ้นมาเราก็ขึ้นมาตรงรถจอดแล้วก็เลี้ยวนะไง
จำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้บ่
บอก
เอาคือวางสันเนาะเอ้ย
ว่าตัวนักแข่ง
อ่ะ
ต้องถึงล่างเลย
จ้ะ นั่นแหละพี่น้องไงพี่น้องได้เบิ่งน้ำกันว่างามขนาดใดเนาะว่าเมืองบ้านเมืองนี่งามอีหลีพี่น้องเมื่อคำสิเว้าเนาะ ผมมีงามผมมีคำสิเว้าว่างามขนาดใด กลับแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องนี่ทางกลับจ้ะพี่น้องงามบ่แต่เว้นกำลังสิตกดินพี่น้องแต่เว้นงามงาม ยากเด้อสิได้เห็นแบบนี้พี่น้องบ่ค่อยได้เห็นง่ายๆเพราะว่าเมืองนี้บ่มี แดดให้เบิ่งเกิดผู้ใดอยู่เมืองไทยอยากมาเมืองอังกฤษก็ต้องห่อแดดใส่กระเป๋ามานำเด้อจ้า แต่มื้อนี้โชคดี เห็นแดดจ้าพ่อแม่พี่น้องนี่ให้เบิ่งข้างทางเนาะเอากำลังสิกลับบ้านจ้ากลับเบอร์มิงแฮมจ้ากลับเบอร์มิงแฮม มาเที่ยวเมืองบาธประมาณนั้น ระยะทางก็ประมาณนั้นเกือบ2 ชั่วโมงพี่น้อง เนี่ย2 ชั่วโมงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นจังใดทางอันงามพี่น้องข้างทางนี่ งามงาม เมืองบาธก็เป็นกระจังอันอยู่ในแอ่งกระทะนะพี่น้อง คือจังเมืองอยู่ในแอ่งกระทะ ลงไปตามต่ำๆอันนี้เรากำลังกลับบ้านจ้ะ แต่เป็นตกดินพี่น้องคิดฮอดบ้านเนาะ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดเมืองไทยนะ แต่เว้นตกดินจังสี่กำลังสิไล่งัวไล่ควายกลับบ้านเนาะ ไล่งัวไล่ควายกลับบ้าน กินข้าว
บ้านหลังนี้แต่งเมืองหลังบ้าน
บ้านข้างทางสวยเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งบ้านหลังนี้งามๆพี่น้องนี่ เห็นพี่น้องบ้านเฮียนข้างทาง รถแล่นเร็วจักหน่อยเพราะว่าเขาต้องแล่นให้นั่นได้ระยะของเขาเนาะ ข้างๆคืออันฟาร์มจ้ะพี่น้อง สวยจังเลย สวยงามอีหลีพี่น้อง เมืองอังกฤษมีหลายๆเมืองแต่เบิ่งแล้วบ่เบื่อนะ ทุกเมืองจะงาม เอกลักษณ์ของเมืองอังกฤษจ้ะพี่น้อง สวยมาก แต่เป็นสิตกดินแล้วพี่น้อง หมู่เพิ่นขับรถเก่งๆพี่น้องบ่เคยมาเด้นี่ครั้งแรกที่เพิ่นขับมา กับบ่มีผู้ใดเคยมาคือกันเพิ่นก็ขับรถมาครั้งแรกคือกัน เก่ง ก็เลยพากันมามื้อนี้ลุยมาเลย ก็บ่ผิดเด้พี่น้องบ่หลงทางนะ มานำอันซับเน็ตเพิ่น กันบ้านเฮาก็เอิ้นทอมๆเนาะ อันเอิ้นอิหยังก็บ้านเฮาเนาะ เออ ทอมๆเนาะ เออบ้านเฮาเอิ้นทอมๆนั่นน่ะ บ้านเฮาลังหม่องก็เอิ้นคุณสิริ คุณสิริพาไป นี่คือทางกลับบ้านนะพี่น้องนี่ กลับเบอร์มิงแฮมแล้วนะคะบาสมีโอกาสจะมาเที่ยวใหม่นะคะ สวยมากเมืองบาสจ้ะ อันนี้เป็นฟาร์มจ้ะพี่น้องเขาสิกำลังสิปลูกเริ่มปลูกพืชอย่างอื่นแล้วเนาะเนี่ยเขาไถฟาร์มไปแล้ว พี่ตีต่อไปก็จะปลูกอะไรเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยเอ้ย
หน้าหนาว
จ้า
เขาปลูกหญ้าบ่
ปลูกผักหรือเปล่าปลูกอะไร อ๋อพี่น้อง เขาไถฟาร์มเหรอ ถ้าเขาเอาข้าวโพดออกก็ปลูกอะไรบ้านพี่นะ
หญ้า
หญ้าใช่ไหม ไว้วัวเนาะ
ปลูกหญ้าไว้ขายเดือนพฤษภาก็ตัดขาย
อ๋อเหรอ
กรกฎาคมก็ตัดขาย
ใช่ไหม
หญ้าไปขายจะตัดปีละสองรอบมั้งช่วงหน้าร้อน
เฮียนข้างทางพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ
หนาวไม่มา
ไม่น่าจะ
โอ้ขึ้นมีฮีเตอร์ได้นะ
กลับบ้านละค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ ทางกลับบ้านเฮา ไปเบอร์มิงแฮมจ้า รถหลายหลาย พี่น้องเบิ่งถนนเมืองอังกฤษจ้าพี่น้องเบิ่ง รถก็ฝ่าวไปเนาะ
ก็ฝากกับจอดนอนข้างทางตัวเนาะ
<laughs>
ทางสายเขาก็ให้นอนได้
สั่งดี
นอนกองกันอากลางอยู่เลยแค่เห็นงาน
<laughs> ก่อนก่อนก่อนนอนกองกันอ่างลาง <laughs>
ขับซ้ายอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวก็ต้องออก exit 20 M5 ตอนนี้อยู่ M4 แล้วก็จะไป M5 ไง
อืม
ตอนนี้ไป M5 ก็ยาวเลยจนถึงเบอร์มิงแฮม
จ้ะ เพราะว่า
ก็ตั้งรหัสไอ้ postcode บ้านอยู่แล้ว
ใช่ไหม โอ้แต่เว้น
ก็ถึงบอกไงแต่เพิ่นให้ postcode มานี่บาทมันไปบ่ได้มันบ่มีหกโต
จ้ามันบ่มีจุด
มันบ่มีหกโต
มันรู้แต่ว่าบาส
ใช่รู้แต่บาท
แต่มันบ่มีหม่องจุดที่ว่าตรงไป
ใช่มันตั้ง
อืม
sat nav ไม่ได้ sat nav มันไม่
เออมันก็ตั้งไม่ได้นะเนาะ
continue ว่าขึ้นไง
เพราะว่าไปตีไปแต่อย่างเราจะมาบาสว่าตั้งที่ church ใช่ไหม ตั้งที่โรมันบาสอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะขึ้นของมันอะนะ
อืม อืม
อืม อันนั้นก็บอกก็นี่ไงรหัสโอ้ยรู้อยู่รหัสมันน่ะ
อืมอืมแม่นอยู่
พ่อใหญ่ก็ได้
มันมีแค่สองตัวมีสามตัวมันมีตั้งหกไงแต่มันต้องมีหกนะ
เออมีแค่สองโต เออ ถ้าเราตั้งที่โรมันบาสมันก็จะขึ้นมันเอ่ยเนาะ
อืมอืมมันต้องมีหกในนี้ก็เลยว่า
ทีหลังถ้าเรามาพี่ตีก็ตั้งร้านนั่นแหละมันจะขึ้นให้เรา
อืมขึ้นร้านเกาะ
แต่เราไปยังไม่ถึงเลยมันถึงตรงนั้นก่อน
ไทยไงมันจะเตลิดแล้วมันเตลิดแล้วแต่ว่าเราขับออกไงขับเราไปออกไปโผล่เห็นนั่นพอดีขับไปโผล่เห็น
เออ
car park พอดี มันจะเตลิดแล้วมันบอกว่าถึง
<laughs>
destination เกาะไทยแล้วแหละตรงนั้นน่ะอ่า
เออ เหมือนเราหาที่จอดรถเนาะ
อืมกำลังหาที่เราก็หา park ไง
อ่าฮะ
ก็เลยพอถึงไอ้ร้านเกาะไทยเราก็เลยขับรถหาที่ขับ park ตรงไหนตัวพีแต่ตัวพีเนี่ย
อันเว้าเรื่องไปนำกันพี่น้องทุกคนกับต่างคนก็บ่เคยไปเอื้อยเพิ่นก็บ่เคยขับรถไปคือกันอันนี้เพิ่งครั้งแรกเลย ดีแต่บ่หลงทางพี่น้อง ดีแต่บ่หลงทางบ่หลงหยังเลย กลับไปได้ดีมาก <laughs> เก่งมากๆ คนไทยพี่น้องขับรถในเมืองอังกฤษไปได้ก็ถือว่าเก่งมากเลยนะ อืม เพราะว่าทุกหม่องก็มีแต่ภาษาอังกฤษมันพากันนั่นไป ถือว่าเก่งมาก ไปพี่น้อง เมืองเบอร์มิงแฮมนำกัน ย่อมประทับใจแฮงพี่น้องเมืองบาธประทับใจ ความสวยงาม
บ้านที่ดีเนาะ
ประทับใจกับสิ่งที่
เป็นนั่นเป็นอ่างอาบน้ำจริงๆเนาะ
จ้า
มันเป็นเมืองลุในหลุมในหลุมในหลุม
เป็นเมืองในหลุมนะในหุบเขาน่ะ
เออเมืองในหลุมใช่ใช่ใช่ในหลุมในหลุมเป็นหลุมเลยไง
เมืองในหุบเขาอะเนาะเป็นหลุมเนาะ
ไม่ใช่หุบเขามันเป็นหลุมมันเป็นหลุมลงไปเลยเนี่ยเออใช่เป็นหลุมมันบ่อเลี้ยงปลาน่ะ
เป็นหลุมลงไปเลยเนาะ เออ
มันบ่อเลี้ยงปลาน่ะ
แล้วก็มีแต่โอ้โห
มีแต่บ้านสไตล์โรมันนะ
จ้ามีแต่สไตล์โรมันทั้งนั้นเลย และบ้านกลมๆนะสวยนะเอ้ยเนาะ
บ้าน
ไอ้ที่ว่าวงกลม
นั่นแหละ
ตึกวงกลมอะเนาะ
นั่นแหละ circus นะ อยากจะมาเห็นสองที่นะ circus กับไอ้ที่เรือนั่นแหละ
ไปพี่น้องไปนำกัน เบิ่งทางบ้านเพิ่น แต่ว่าไปแล้วทางเมืองไทยจะกว้าง จะเหมือนจะสะดวกกว่านี้นะ ทางเมืองไทยจะดีกว่านี้นะพี่มาพี่เบะพี่ตีทุกวันนี้นะ
ขับอันตราย
ทางเมืองไทยเราใหญ่มากทุกวันนี้แม้กระทั่งต่างจังหวัดนะก็ยัง 3-4 เลนนะ ทางเมืองไทยเราน่ะ
แต่มันขับกันขับวีดวีดวาดไงนี่มันเขาขับไม่เขารู้ว่าเขาช้าเขาขับเลนเดียวเขาไม่ว่าฟืบฟาบฟืบฟาบเขาไม่มีไงใช่ไหมแล้วเขาจะไปขวาเขาก็ไปขวาเลยไงบ้านเรานี่ขวาซ้ายแล้วก็ไปขวาแล้วก็ออกซ้ายอยู่นั่นมันทำให้แบบ
อ่า
คนที่ขับตามหลังมันลมเสียไง ถึงได้จ่อยิงกันไง
<laughs>
ที่นี่เรารู้ว่าเราขับ50-60แล้วก็อยู่ซ้าย
จ้ะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้องมาไกล ไปบ้านแล้วจ้ะพี่น้องนี่คือทางด่วนของเมืองนอกนะพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ แตกต่างจากบ้านเฮาอย่างหนึ่งคือบ่ดีอย่างหนึ่งคือ บ้านเขาพี่น้องเห็นบ่นำทางสิบ่มีไฟนะ บ่มีนะพี่น้องบ่มีคือจังบ้านเฮาอ่ะดีอย่างหนึ่งคือไฟจะมีตลอดทางเลย ไฟสว่างตลอดทางเลยแต่เมืองนอกพี่น้องเห็นบ่ ให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นสิมีหน่อยหนึ่งมองหันนี่มีหน่อยหนึ่ง
ทาง service ไง
มีหน่อยหนึ่ง นอกนั้นบ่มีเลยพี่น้องเห็นบ่จังซี่ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆสิ คันบ้านเฮาสิมีไฟตลอดทางเลยสว่างจ้าหมด อันนี้บ่มีเลย นะ เสียอย่างหนึ่งนะคือนี่คือเสียจุดเสีย กะ เขาก็สิประหยัดไฟก็บ่รู้นะแต่เพียงแต่ว่าบ่มี ไฟนำทาง มืดแต่ลึกเต๋อๆสิให้พี่น้องได้เบิ่งนะ นี่คือ มอเตอร์มันทางด่วนของเมืองนอกของเมืองอังกฤษนะพี่น้องนี่คือเมืองอังกฤษนะคะเป็นเสียพี่น้องได้เบิ่ง คันบ้านเฮากะสว่างหมดถนนหนทางสว่างไสว นะ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ใกล้สิฮอดบ้านแล้วจักหน่อยหนึ่งประมาณจัก20 นาที ก็ฮอดบ้านแล้วเนาะ ไปพี่น้อง ให้พี่น้องบ่บอกพี่น้องให้เบิ่งเนาะว่าเปรียบเทียบ ความดีก็เยอะความไม่มีความอันบ่ดีก็มี นะบ่แม่นว่าบ้านเฮาบ่ดีบ้านเฮาก็ดีคือกันบ้านเฮาก็ดีเรื่องถนนหนทางจังซี่ไฟสว่างไสวเมืองนอกบ่มีไฟจ้ะ นี่พี่น้องบ่ ให้เบิ่งเลยเบิ่งสินี่ก็สิ่งที่ว่า บ่ดี นี่ล่ะ เนาะพี่น้องเนาะไปพ้อกันอยู่บ้านจ้า